อนุทินแฉยับคาสิโนทำคนจีนหายวับ ผู้นำจีนเตือนสามครั้งแต่รัฐบาลเฉยทำให้ท่องเที่ยวไทยเนี่ยเจ๊งยับ คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคมครับ คุณอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็มีการโพสต์ข้อความระบุว่าพรรคพร้อมสนับสนุนการถอนร่างพรบคาสิโน สถานบันเทิงครบวงจร ออกจากวาระการประชุมหากรัฐบาลยืนยันว่าจะยกเลิกนโยบายนี้ถาวร โดยเผยว่าในการประชุมระดับผู้นำระหว่างไทยกับจีนเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ย้ำถึง สาม ครั้งให้ไทยเนี่ยยกเลิกนโยบายดังกล่าว เนื่องจากจีนไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง พร้อมเตือนว่าหากเดินหน้าต่อเนี่ยจะส่งผลต่อการท่องเที่ยว การค้าและการลงทุนจากจีน คุณอนุทินเนี่ยเผยว่าแม้จดบันทึกการประชุมด้วยตนเอง ในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทย แต่รัฐบาลกลับเมินเฉย ส่งผลให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจการท่องเที่ยวเสียหายหนัก และอาจยิ่งเลวร้ายหากกฎหมายผ่านสภา โดยเตือนรัฐบาลเนี่ยอย่าเห็นแก่กลุ่มทุนเพียงไม่กี่ราย และอย่าทำผิดพลาดซ้ำเติมเศรษฐกิจอีก ทั้งยังขอให้รัฐบาลเคารพท่าทีจีน ซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญ พร้อมย้ำว่าพรรคภูมิใจไทยแม้จะเป็นฝ่ายค้าน ยินดีสนับสนุนนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อชาติ